สวัสดีครับคุณแม่บุญยังสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ับ
คุณแม่บุญ
ค่ะสวัสดี
มา
ยังสวัสดี
ค่ะ
ตามอีก
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดวันหันเข้า61เนาะครับ
ค่ะเขา61ค่ะ
เข้า61ครับเลขแม่บุญยังฝันเกี่ยวแกกับลูกชายตกน้ำตายเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผม ลูกชายนี่อายุ26ปีกับแปลเป็นเลข261เพราะว่าน้ำกับน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ครับผม ตาลินก็ถือว่ามีโชคครับ FC
ค่ะค่ะ
ฝันดีต่องวดเนาะครับคุณแม่
ค่ะ
ครับเว้าสู่ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับ
ฝัน ค่ะก็วีคนี้ก็ฝันว่างูจงอาง
จงอางเลยบ่ครับ
ค่ะ งูจงอาง งูพิษ มันสิมากัดนะ มันก็เลื้อยๆๆๆๆมาก็เลยกำคอมัน
ครับผม
เอิ้นกำคอมันแล้วก็เอิ้นเขามา มาตีให้แหน่ มาฆ่าให้แหน่เนาะ หมู่ก็มาแล่นมา มาตี
ครับ
ตีมันตีมันก็ตาย ตายบัดนี้เรากำจั่งซี้คือจั่งอั่นน้ำอิหยังมันออกมาใส่มือเราหั้นนะ
ครับผม
มันก็ปวดคือแสบคือเจ็บแท้น้อพะนะ
โอ้ยก็สิพิษมันน่ะ ครับ
อั่น มันคือจั่งมันตายแล้วว่าก็เลย อั่น สะเดิดตื่น
ครับ
นั่นล่ะก็ ฝันบ่ยาวมื้อนี้ฝันบ่ยาว ฝันอยู่ว่านี่ล่ะก็ตีตายในงูน่ะก็ตาย
งูก็ตาย
แต่ว่ามันมีอั่นน้ำมีหยังออกมาใส่มือเจ้าของอยู่หั้นนะว่ามันเจ็บมันคือแสบว่าซั้นดอก
โอ้พิษมันเนาะ
จ้า ความหมายนะในฝันหั้นนะ
ครับผม
น้ำไหลออกมาจากปากมัน
ครับ น้ำไหลออกมาจากปากงูเลย
ค่ะ เจ็บปวดใส่มือนี่นะใส่มือเนี่ย
ครับเนี่ยนะสิมีหนึ่งอีกได้ในน้ำก็น้ำหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้า มันเป็นน้ำไหลออกมา
น้ำ น้ำหนึ่งกับ
น้ำ
พิษมันน่ะล่ะเนาะ
ค่ะ
พิษมันเป็นน้ำ
คือในฝันคือความหมายเดะ
ครับ
น้ำมันออกมาจากปากมัน มันไหลเต็มมือบัดนี้ปวดแสบ
โอ้
เจ็บแสบนะ
แสบมือเลย
ค่ะ แต่ว่ามันตายแล้วเดะ
ครับ
ตาย งูนั่นตาย
งูตายแล้ว
ค่ะ งูตาย
กำข้องูกำนี่ก็เก้าแล้วล่ะครับ FC
ค่ะ กำคอเลย
ครับ กำข้อข้อก็เก้าคือเก้า น้ำนี่หนึ่งครับ สิเป็น91ก็ได้บางหันมัน 61แล้ว
งู งู
งูก็เจ็ด แม่นบ่ครับ FC
ค่ะ งูกับเจ็ด
เอาให้แม่ บุญเหลือเฮาแปลไปฝาก FC เนาะครับเนาะ
ค่ะ
บุญยังค่ะแม่บุญยัง
เออ
แม่บุญยังค่ะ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 
แม่บุญยังขอโทษขออภัย บุญยังกับบุญเหลือก็อันเดียวกันเนาะ
ค่ะค่ะ
บุญเหลือก็คือเหลือบุญยังก็คือบุญก็ยังคือเก่าครับผม
งู ค่ะคุณแม่ก็ว่างูเป็นเจ็ดนี่แหละ
งูก็เจ็ด
กำก็ห้า ไอ้มือนี่ก็ห้าเนาะ
เออมือหาก็ได้ครับมันเป็นหา
มือห้า
ครับผม
ก็แล้วแต่นะ กำก็เก้า
อืม
แต่ว่า
แม่บุญยังนี่แปลเป็นตัวไหนครับเป็นหาบ่
แปลเป็นเจ็ดห้านี่แหละงูก็ห้า กำก็เก้า โอ๊ย กำก็เก้าบ่ หรือสิเอา
กำ
อั่น งูเป็นเจ็ดก็ได้
ครับ
75บ่
ครับ
ตาย
75
ว่างหั้นมัน79
ครับ
เป็น75มาจาก
ครับ
หรือว่า759ก็ได้
เอา759เนาะ
เนาะ
ครับ
กำก็เก้าเด้
เจ็ดห้าเก้า
ครับกำกับเก้า
มือก็ห้า
ครับ
งูก็เจ็ด บ่แน่เดะ
งูกับเจ็ด น้ำกับหนึ่ง
ค่ะ น้ำก็หนึ่ง เอาใส่กันหมุนเอา
กับ751นำเนี่ยครับ
ค่ะ 751
ครับ
759
ครับผม
ได้ค่ะ
อายุของคุณแม่จักปีล่ะครับ
47
อายุ47ปีครับแม่บุญยังครับท่านผู้ชมขอให้รวยต่องวดเนาะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันบ่ได้ตอดมือตัวล่ะครับ
บ่ได้ตอดแต่ว่ามันมีน้ำออกมาเฉยๆบ่ได้กัดบ่ได้ตอด
เออแต่มือน้ำออกมาซื่อๆครับ
งูตายบ่
เดะ
งูตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
งูตายเดะ
ค่ะ
ตายก็ศูนย์นั่น
ค่ะ ตาย
ไปได้หลายตัวแต่ละคือครับ
ได้หลายตัวเดะ
ค่ะ
แต่ว่าคัน
เอาบ่เป็นหยัง
ตรงๆเราก็เอา มือห้างูเจ็ดไปจั่งซี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม 7557
ค่ะ
750ก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะๆๆมันตายศูนย์มาก็ได้
ครับผม
ได้เบิด
อ่ะเอา750หรือว่า751ครับหรือว่า 759
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้า FC มักชุดใดก็ซื้อชุดนั้น
ค่ะค่ะค่ะ
มีอีหยังอีกครับคุณแม่บุญยังครับผม
แล้ว ก็บ่มีแล้วค่ะก็ฝันที่เน้นๆก็จั่งซั้นล่ะค่ะ
เน้นๆเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะๆบ่ได้ฝันส่ำนั้นก็บ่มีอิหยังดอกบ่ได้ฝันอันนี้ค่ะ
ครับ คุณแม่บุญยังให้เน้นๆครับ
ค่ะๆ
ครับขอบพระคุณที่หลายครับคุณแม่บุญยังครับสวัสดีคร
ค่ะ
ขอบคุ
ับ
สวัสดีค่ะ
ณค่ะ
ครับทีม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่บุญยังขอบคุณ
งานบ่าวแอมโลทงนี่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขเด็ดกับแม่บุญยังมาแล้วครับ
ค่ะ
งวดของกันถูกทั้งบ้านครับงวดนี้ขอให้แสนแตกอีกครับ FC เนาะ
ค่ะ
ครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่บุญยังค่ะท่านผู้ชม ฝันเนาะค่ะเนาะคุณแม่บุญยังฝันว่าได้ บีบข้องูจงอางตายค่ะท่านผู้ชม ก็เลยตีเป็นเลข759 750 751อายุของคุณแม่บุญยังก็อายุ47ปีค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่บุญยังเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมี 3 ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมี 3 ดาวนำไปเด้อค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมี 3 ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระบอกแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ